อ่าสวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ครูบูก็มาสอนเรื่องของ separate mixture ก็คือการแยกสารผสมนั่นเองนะครับ การแยกสารผสมก็คือการทำให้สารที่มีส่วนประกอบหรือหลายส่วนเนี่ยออกแยกออกจากกันนะครับ โดยปกติแล้วธรรมชาติเนี่ยสารชนิดต่างๆ จะเกิดอยู่ร่วมกันเป็นสารผสม ซึ่งมันก็จะเป็นสารไม่บริสุทธิ์นะครับ สารผสมบางชนิดก็เป็นสารเนื้อเดียว คือมันมองแล้วเห็นเป็นชิ้นเดียวกันเป็นก้อนเดียวกันได้นะครับ บางชนิดเป็นสารเนื้อผสม เราสามารถแยกสารชนิดออกจากสารผสมได้โดยการที่อาศัยสมบัติเฉพาะตัวที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่ามันมีอะไรผสมซึ่งกันและกันนั่นเอง ทีนี้วิธีในการแยกสารผสมก็มีหลายวิธีนะครับ จะพูดถึงเช่นในตัวอย่างก็จะมีพวกการระเหยแห้ง การตกผลึก การกลั่น การโครมาโทกราฟี และการสกัดด้วยตัวทำละลายชนิดต่างๆ อ่ะ เรามาดูว่าเนื้อหาวันนี้คืออะไรบ้างนะครับผม ปึ๊บ อ่ะ agenda ของเรานะครับ อันแรกคือ evaporation crystallization นะครับ simple distillation fractional distillation chromatography แล้วก็ solvent extraction นะครับผม วันนี้เราจะเรียนให้ครบทุกเรื่องเลยนะ อ่ะ ลองมาดูตัวอย่างกัน อันที่หนึ่งเลยนะครับ คือการระเหยแห้งนะครับ การระเหยนะครับ หรือ evaporation ในรูปนี้เป็นตัวอย่างของอะไรเอ่ย ก็คือ เป็นตัวอย่างของนาเกลือใช่ไหมครับ เนี่ยเรารู้จักนาเกลือนะครับ วิธีการนี้การระเหยแห้งเนี่ยมันเป็นวิธีการที่แยกตัวละลายที่มีสถานะของแข็งออกจากสารละลายที่มีเป็นสถานะเป็นของเหลว โดยให้ความร้อนแก่สารละลายทำให้ตัวทำละลายและระเหยกลายเป็นไอไปทั้งหมด ตัวทำละลายก็คือน้ำนั่นเองเนาะ ซึ่งมันถูกตัวถูกละลายก็คือเกลือนะครับ จนเหลือตัวละลายที่ติดอยู่ก้นภาชนะนะครับ การระเหยก็คือการที่ของเหลวเปลี่ยนเป็นแก๊สนะครับ อ่ะนะครับ โดยบางทีไม่จำเป็นต้องมีอุณหภูมิถึงจุดเดือดของมันก็ได้ แต่อุณหภูมิสะสมเรื่อยๆต่อเนื่องกันนะครับ มันก็จะระเหย นี่ชัดเจนเลยก็คือนาเกลือทิ้งไว้ก็เกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติ ทีนี้การระเหยแห้งนอกจากนาเกลือก็จะมีอะไรเอ่ย นะครับ ก็จะมีเรื่องของเอ่อพวกผลึกของ อะไรเอ่ย น้ำหวานนะครับผม หรือการสกัดสีจากดอกไม้หรือใบไม้ด้วยตัวทำละลาย เมื่อนำไประเหยจะได้ผงที่ทำไปใช้ผสมอาหารนะครับ คือเขาผสมมาเรียบร้อยแล้วแหละ พอระเหยออกไปปุ๊บมันก็จะเป็นผงมาปรุงมาทำสีอาหารนั่นเองนะครับ ขิงสำเร็จรูปนะครับนำขิงมาสกัดด้วยตัวทำละลายแล้วก็ระเหยนะครับ นี่ก็เป็นการระเหยแห้ง นะครับ เนาะก็อันนี้ก็จะเป็นขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของมันนั่นเอง ต่อไปเรื่องถัดมาก็คือการตกผลึกหรือ crystallization นะครับ การตกผลึกเนี่ยมันเป็นการแยกตัวละลาย นะฮะตัวถูกละลายที่มีสถานะเป็นของแข็งออกจากสสารละลายนะครับ ก็นะครับสักครู่นะขออนุญาตเปลี่ยน สีก่อนปึ๊บ เพน Pen color เอาเป็นสี blue นะครับอ่ะก็ในเรื่องของการละลายเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของตัวถูก ละลาย ขอโทษนะครับลายมือก็สวยมากเลยกับตัวทำละลาย นะครับ ตัวถูกละลายเนี่ยนะครับในกรณีนี้ก็จะเป็นพวกของแข็ง ตัวทำละลายก็จะเป็นของเหลว นะครับส่วนมากก็จะเป็นน้ำ อ่ะในกรณีนี้เนี่ยนะครับ crystallization เป็นการแยก ที่มันแยกออกจากกันนะครับออกจากสารละลายที่อุณหภูมิสูงนะครับเมื่ออุณหภูมิสูงเมื่ออุณหภูมิลดลงคือสองอย่างนี้มันผสมกันที่อุณหภูมิสูงมันก็เลยละลายถูกไหมนะครับ เมื่ออุณหภูมิลดลงตัวทำละลายระเหยไปนะครับความสามารถในการละลายลดลงโดยตัวที่ละลายอยู่ก็จะมีความเข้มข้นมากจนเกิดเป็นผลึกนะครับเป็นรูปทรงเรขาคณิตเขาเรียกว่าผลึกก็คือคริสตัลที่เป็นสารบริสุทธิ์เมื่อเกิดผลึกแล้วก็จะเป็นดังรูปนั่นเองนะดูอย่างรูปที่หนึ่งนะครับ นะดูรูปที่หนึ่งปึ๊บขอเปลี่ยนเป็นเลเซอร์กัน ปึ๊บ เนี่ยเขาต้ม ต้มปุ๊บมันก็ละลายมันก็มีการละลาย นะครับพอน้ำมันระเหยไปเรื่อยๆปื๊ดระเหยไปเรื่อยๆหรือเราต้มก็ให้น้ำมันไปเรื่อยๆแล้วก็ทิ้งเอาไว้ ผลึกมันจะเริ่มจับตัวกัน นะครับ เป็นเส้นๆเป็นเส้นๆแล้วเป็นก้อนอย่างเช่นกรณีที่เราเคยทดลองก็น่าจะเป็นเรื่องการทำผลึกของสารส้มนั่นเองแล้วถ้าใส่ใส่เส้นด้ายลงไปอ่ะกรณีนี้ครูเอาเส้นด้ายลงไปผลึกมันก็จะมาเกาะกับเส้นด้ายแล้วก็อาจจะเป็นรูปแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราทิ้งไว้เฉยๆในเส้นด้ายดิ่งๆลงไปมันก็จะเกาะเกาะเกาะกันเป็นผลึกที่สวยงามนะ อ่าอันนี้ต้องลองหา search Google ดูเรื่องของผลึกต่างๆนะครับผม อ่ะ สารผสมที่ประกอบไปด้วยอะไรเช่นเกลือแกงจุนสีและเกลือทรายอะไรเงี้ยนะครับละลายความร้อนก็จะมีเป็นสารละลายทีนี้พอทิ้งไว้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ จะกลายเป็นผลึกนั่นเองนะครับเป็นคริสตัลเนาะ เออเช่นการทำอะไรเอาเกลือแกงนะครับกับซูโครสหรือน้ำตาลทรายนะครับมันก็จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมใสไม่มีไม่มีสีนะครับเกลือเนาะเวลามีผลึกมันก็จะเป็นสีใสนั่นเองนะครับ อ่าแต่ถ้าถามว่าสารส้มเนี่ยมันก็ไม่มีสีแต่ใส่สีเข้าไปมันตกผลึกสีมันก็จะมาจับเหมือนกันนะครับก็สวยงามเลยนะ อ่ะ ไปดูเรื่องถัดไปนะครับก็คือเรื่องของ การกลั่นแบบธรรมดานะครับ simple distillation นะครับ อ่ะดูตัวอย่างนี้นี่คือ heat ก็คือน้ำนะ อ่ะดูดูดูก่อนแนวคิดของมันคือการกลั่นเนี่ยเป็นการทำให้ของเหลวกลายเป็นไอและทำให้มันควบแน่นกลับมาเป็นของเหลวอีกครั้งคือเหลวเป็นไอแล้วก็เป็นเหลวนะครับ keyword ของมันเหลวไอเหลวการกลั่นเนี่ยนำมาใช้แยกสารผสมที่เป็นของเหลวที่มีสารระเหยและสารระเหยง่ายละลายอยู่สารระเหยยากนะครับโดยสารระเหยง่ายจะกลั่นออกมาก่อนนะ นะครับ เป็นการแยกสารออกมา อย่างเช่นกรณีตัวอย่างนี้เขาทำยังไง เขาก็ให้ความร้อนนะครับนะครับ ไปที่หลอดทดลองนะฮะอันนี้ก็เป็นหลอดทดลองเนาะ จากนั้นในนี้เป็นน้ำเกลือ salty water นะครับ เมื่อให้อุณหภูมิไปเรื่อยๆ อะไรระเหยก่อน salt หรือ water ครับ ก็ water นะครับ น้ำก็จะระเหยขึ้นไปข้างบน เกลือกว่ามันจะระเหย เกลือเนี่ยกว่ามันจะขึ้นไปมันต้องเรียกว่าระเหิดเนาะ มันใช้ความร้อนสูงกว่านั้นนะครับ เราก็ปล่อยระเหยไปเรื่อยๆปุ๊บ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 จนมันเหลือแต่เกลือนะครับ ก็เหลือแต่ผลึกเกลือแล้วก็หยุดให้ความร้อน ทีนี้น้ำเนี่ยมันไม่หายไปไหนจากระบบ อันนี้เรามองเป็นระบบนะครับ มันก็อะไรครับ ถูกควบแน่นนะครับ ลงมา แล้วก็กลายเป็นหยดน้ำนี่วิธีการแยกน้ำบริสุทธิ์ออกมาจากกันนั่นเองนะครับ อันนี้คือการกลั่นนะครับ การกลั่นเป็นวิธีแยกของเหลวออกจากสารละลาย ซึ่งมีตัวละลายที่มีจุดเดือดสูงกว่านะครับ ตัวทำละลายมาก เช่น สารละลายจุดจุนสีประกอบด้วยตัวทำละลายคือ ซึ่งมีจุดเดือด หนึ่งร้อย องศา และตัวละลายก็คือตัวทำละลายก็คือจุนสี ตัวถูกละลายก็คือจุนสี ซึ่งมีจุดเดือด หกร้อยห้าสิบ องศานะครับ เนี่ยมันต่างกันสูงมาก ไอตัวถูกละลายมันก็เลยไม่ระเหยนั่นเองนะครับ เนาะ แค่นั้นเองนะครับผม อ่ะ ทีนี้ในกรณีที่สารละลายประกอบด้วยของเหลว ละลายในของเหลว เหลวกับเหลวอยู่ด้วยกัน แม้ว่าจุดเดือดจะต่างกัน ก็ไม่สามารถแยกสารจนได้สารบริสุทธิ์นะ เช่น เอทานอลนะครับ เอทานอลมัน เจ็ดสิบแปดจุดสาม องศา นะครับ สารละลายโทลูอีนนะครับ จุดเดือด หนึ่งร้อยสิบ องศา เบนซีน แปดสิบจุดหนึ่ง องศา สารเหล่านี้เนี่ยมันมันอุณหภูมิมันใกล้เคียงกันนะครับ มันก็เลยระเหยยาก มันแยกกันยากนะ เพราะความร้อนเราไม่ได้ควบคุมได้ง่ายขนาดนั้นนะครับผม เนาะ ซึ่งของเหลวที่ ถ้าเกิดว่ามันเป็นของเหลวที่เอ่อของเหลวที่อุณหภูมินะครับ จุดเดือดนะครับ บี พี มันใกล้กัน จะไม่ใช้ simple distillation ละ จะใช้การกลั่นลำดับส่วนนะครับนะครับ เช่นกรณีของน้ำมันนะครับผม อ่ะ มาดูต่อไปเนาะ เรื่องถัดมา อ่ะ นี่ก็คือการกลั่นลำดับส่วน หรือเราเรียกว่า fractional distillation นะครับ การกลั่นลำดับส่วนนะครับ ยังดูตัวอย่างนะ อันนี้คือข้างล่างเนี่ยในรูป ในรูปนะครับผม ในรูปที่เราเห็นอยู่เนี่ย มันเป็นอะไรครับ น้ำมันดิบ crude oil นี่คือน้ำมันดิบ เขามีการส่งน้ำมันดิบเข้าไป แล้วก็มีเครื่องให้ความร้อนปรืดเข้ามาอย่างนี้นะฮะ สังเกตสิ่งที่ระเหยได้เร็วกว่านะครับ อุณหภูมินิดหนึ่งมันก็ระเหยแล้ว มันก็จะลอยเร็วมากนะครับขึ้นไปข้างบนเลย นี่ อะไรที่อุณหภูมิระเหยได้ช้ากว่าก็จะอยู่ขั้นขั้นขั้นถัดมา จนถึงชั้นล่างสุดนะครับที่เราเห็นชั้นล่างสุด ชั้นล่างสุดเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ระเหยได้ยากกว่าจุดเดือดมันสูงกว่านะครับ จุดเดือดสูงมันก็เลยใช้เวลานะครับ ดังนั้นเราลองมาดูซิว่าอะไรที่ระเหยเร็วกว่า ก็คือปิโตรเลียมแก๊สนะครับ แก๊สโซลีนนะครับ เนฟตา พาราฟินนะครับที่อยู่ในเครื่องบินนะครับดีเซลน้ำมันดีเซลนะครับรถบรรทุกต่างๆนะครับ fuel oil น้ำมันเรือนะครับ lubricating oil น้ำมันหล่อลื่นที่ใช้กับรถนะครับ แล้วก็บิทูเมนก็อะไรครับที่เอาไปใช้ทำถนนนั่นเองเนาะแล้วก็พวกยางมะตอยนะครับ จะเห็นถึงความหนืดมันเนาะว่าเคยเห็นไหมใครขับรถไปแล้วอยู่ดียางมะตอยระเหยขึ้นข้างบนท้องฟ้า มันก็ไม่มีเพราะว่ามันใช้ความร้อนสูงกว่าในการที่ทำให้เกิดการระเหยนั่นเองนะครับผม อ่ะต่อมาเรื่องที่สำคัญมากก็คือเรื่องของโครมาโทกราฟีโครมาโทกราฟีเนี่ยนะครับมันเป็น เป็นเทคนิคที่ใช้ในการแยกสารผสมออกจากกันเพื่อให้ได้สารบริสุทธิ์นะครับ โดยอาศัยหลักการการกระจายตัวของสารที่ต้องการแยกอยู่ใน สอง วัฏภาคนะครับสองเฟสก็คือเฟสที่อยู่นิ่ง แล้วก็เฟสที่เคลื่อนที่ สารที่กระจายตัวอยู่ในเฟสอยู่นิ่งได้น้อยเนี่ยจะกระจายตัวในเฟสที่เคลื่อนที่ได้ดีนะครับ ถ้าสารที่แยกมีสีจะปรากฏสีต่างๆ ชัดเจนนะครับโครมาโทกราฟีก็มีหลายแบบเลยแบบกระดาษแบบชั้นบางแบบคอลัมน์ขึ้นอยู่กับใช้วิธีไหนนะครับผมนะแนวคิดสำคัญ keyword ของมันก็คือจดเองนะครับ ก็คือการแยกสารโดยใช้วิธีโครมาโทกราฟีเนี่ยเป็นแบบกระดาษเป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีปริมาณน้อยมากนะครับ โดยใช้สมบัติการละลายในตัวทำละลาย และการดูดซับด้วยกระดาษได้แตกต่างกันทำให้สารแต่ละชนิดที่ผสมกันเคลื่อนที่ไปบนตัวดูดซับได้ระยะทางต่างกันนะครับสารที่ถูกดูดซับได้น้อยกว่า จะเคลื่อนที่จากจุดเริ่มต้นไประยะทางไกลกว่า จึง แยกสารออกผสมที่ระดับที่แตกต่างกันนั่นเองนะอย่างเรามาดูตัวอย่างที่ในรูปที่ครูให้มานะครับผม นะ อ่ะเรามาดู concept นะ คือหนึ่งใช้แยกสารผสมที่มีสีปนอยู่ด้วยกันออกจากกัน และถ้าเป็นสารที่ไม่มีสีสามารถแยกได้เช่นกัน แต่ต้องอาศัยเทคนิคอื่นนะ สารที่ผสมกันจะมีความสามารถในการละลายในการเคลื่อนที่ชนิดเดียวกันได้ต่างกัน และความสามารถในการดูดซับถูกดูดซับด้วยตัวดูดซับนะครับ ต่างกันด้วย สมบัติก็ต่างกัน สารที่ละลายในตัวทำละลายได้ดีส่วนใหญ่จะถูก อยู่ในเฟสที่อยู่นิ่ง ซับได้น้อยกว่าจึงเคลื่อนที่ไปได้ไกลกว่า สารละลายในตัวทำละลายที่เป็นเฟสเคลื่อนที่ได้น้อยส่วนใหญ่จะถูกอยู่นิ่งจึงซับ อยู่นิ่งนะครับ ดูดซับไว้จึงทำให้เคลื่อนที่ได้น้อยอ่ะตรงนี้มันดูยากเรามาดู concept มันนิดหนึ่งนะ นี่เลย รูปนี้นะครูเนี่ยจุดกระดาษ นะครับ thin layer นะครับ ก็คือวิธีของโครมาโทกราฟีแบบแบบ thin layer กระดาษบาง ชั้นบางนะครับ thin layer chromatography นะครับทำยังไงนะครับ ให้เราจุด อันนี้อาจจะเป็นสีปากกานะครับ สีอะไรไม่รู้ สีดำแล้วกันเนี่ย origin จุดเริ่มต้นของมันนะครับ แล้วก็ spot sample of reaction mixture นะครับ นี่มันอยู่ตรงนี้ จากนั้นอะไรครับ มันก็จะมีการเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ เมื่อดูเอาไปจุ่มน้ำนั่นเองนะนะ ต่อไปคอลัมน์ organic solvent นะครับ ส้ม pink yellow เนี่ยมันก็จะมีการถูกทำละลายไปอย่างนี้ อ่ะ ต่อไปแบบในตัวอย่างในหนังสือเรียนของเรานะครับ ที่เรารู้จักเลยที่เราเห็นกันก็คือการโครมาโทกราฟีโดยใช้กระดาษนะครับ อ่ะแบบกระดาษทำยังไงดูนะ ก็เนี่ยจุดจุดที่ใส่กระดาษปุ๊บแล้วเอาไปจุ่มน้ำนะฮะแต่จุ่มน้ำอย่าให้มันถึงตรงกระดาษนะ ต้องให้น้ำมันค่อยๆซึมเข้าไปที่จุดสีดำนี้นะครับ ต้องให้ให้น้ำมันซึมเข้าไป จากนั้นพอน้ำนะครับ ตัวทำละลายมันมันอะไรครับ มันเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ ตัวถูกละลายบางตัวที่มันติดกับกระดาษไม่ดีเนี่ย มันก็จะเคลื่อนที่ไปได้เรื่อยๆ สูงขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นนี่แหละครับ การแยกมันออกมาก็จะได้เป็นการแยกแยกองค์ประกอบของมันนะครับ solvent flow ก็คือเป็นระยะทางของตัวถูกละลายที่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับผมนะ โดยที่เรามีเรื่องนี้เราจะมีการคำนวณนะครับ โดยก็จะมีสูตรที่เรียกว่าอะไรนะ rate of flow นะครับ rate of flow นะปึ๊บ เดี๋ยวครูขอเปลี่ยนเป็นปากกาก่อนนะอ่ะ rate of flow นะครับ rate of flow นะครับ ก็คือเท่ากับนะครับ ระยะทางเคลื่อนที่ ส่วนนะครับ ส่วนอะไร ระยะทางที่ตัวทำละลาย เคลื่อนที่ ของตัวถูกนะครับ ก็คือไอ้ข้างบนเนี่ย ตัวถูกทำละลายเนี่ย ตัวถูกละลายเนี่ยเคลื่อนที่ได้แค่ไหน ส่วนด้วยตัวทำละลายทั้งหมด อย่างเช่น ถ้าสมมติครูจะบอกว่านะ ไอ้สีอันนี้แล้วกันนะ ดูนะ สมมุติว่าอันเนี้ยคือ สิบ เซนทั้งหมดนี่คือ สิบ เซน นี่คือระยะทางที่ตัวทำละลายเคลื่อนที่ได้ก็คือน้ำนะครับ ทีเนี้ยสีเหลืองครูอาจจะให้เป็น หก สีฟ้า สี่ สีเขียว สาม สีแดงไม่เคลื่อนที่เลยนะครับ ก็ศูนย์ สังเกตนะครับระยะทางที่เกิดขึ้นได้ก็จะเป็นอะไรนะครับ ถ้าดูสีฟ้านะครับ rate of flow ของสีเหลืองนะครับ ของสีเหลืองก็จะเท่ากับอะไรครับ หก ส่วนด้วย สิบ นะ เห็นไหม ถ้า rate of flow ของสีฟ้า ก็จะเท่ากับ สี่ ส่วนด้วย สิบ แค่นั้นเองนะไม่ได้ยากเลยนะครับ เราก็หาออกมาอัตราส่วน หก ส่วน สิบ ก็คือ ศูนย์จุดหก นะครับ สี่ ส่วน สิบ ก็คือ ศูนย์จุดสี่ อ่ะ อันนี้ต้องทำให้ได้ ท่องให้ได้ขึ้นใจเลยนะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ไม่ยากนะครับผม นะ โอเคเนาะ ลองไปดูตัวอย่างในหนังสือเรียนกันดีนะครับผม อ่ะ ต่อไปเรามาดูหัวข้อถัดมานะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ how to calculate rate of flow นะครับ เนี่ย distance the component travel นะครับ ระยะทางที่องค์ประกอบมันเคลื่อนที่ได้ กับ distance to finish line ก็คือเส้นของตัวทำละลายก็คือน้ำมันเคลื่อนที่ได้ไปถึงระยะไหน Rate of flow นะครับ will always be less than or equal to one มันก็คือหมายความว่ามันออกมาแล้วเนี่ย มันจะเป็น ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดสี่ มันจะไม่เป็นมากกว่า หนึ่ง เพราะอะไร เพราะมันหารตัวหารด้วยตัวระยะทั้งหมดที่ตัวทำละลายเคลื่อนที่ ยังไงก็ไม่มีทางเกิน หนึ่ง นะ ถ้าเกิด choice ครูออกข้อสอบมาแล้วมันเกิน หนึ่ง หนูต้องรู้เลยว่ามันไม่ใช่ข้อสอบที่ถูกต้องนะครับคำตอบนั้นตัดทิ้งไปเลยนะครับ If the component of the die is found closer to closer to uh, to the finish line, the rate of flow will be closer to the number one ถ้ามันถ้าสารตัวไหนเนี่ยมันไปใกล้เส้นสุดท้ายเลยเนี่ยมันก็คืออะไรครับ ใกล้เลขหนึ่งนะครับผม If the component of the die is found closest to the original line, the rate of flow will be closer to the number zero ก็คือถ้ามันเคลื่อนที่ได้น้อยหรืออยู่กับที่เนี่ยมันก็จะเป็นศูนย์นั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้มาดูการสกัดด้วยตัวทำละลายนะครับ การแยกสารละลายโดยสกัดด้วยตัวทำละลายนะฮะ solution solvent extraction นะครับผมนะมันเป็นยังไงนะครับ ก็คือเป็นการแยกสารโดยสกัดด้วยตัวทำละลาย เป็นวิธีการแยกสารผสมที่เป็นของเหลวปนอยู่ของเหลว เหลวกับเหลวอะครับมันอยู่ด้วยกัน หรือของแข็งปนอยู่ของเหลว โดยใช้สมบัติการละลายของสารและอาจใช้วิธีการแยกออกจากส่วนต่างๆ ซึ่งมีหลักการสำคัญก็คือการเลือกตัวละลายนะฮะตัวทำละลายเนาะ solute ที่เหมาะสมในการสกัดสารที่ต้องการออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับนะมันก็คือต้องเลือกตัวที่เหมาะสมให้ได้นั่นเองนะครับผมเอาสองอย่างเนี่ยสีเหลืองกับสีเขียวเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ผสมกันปึ๊บๆนะครับ mix ผสมกันไป พอทิ้งไว้ระยะหนึ่งอ่ะ setting มันเริ่มแยกชั้นนะครับ เราก็ใช้วิธี extract ออกมานะครับ ก็จะได้เป็นตัวบนกับตัวล่างนั่นเองนะครับนะซึ่งวิธีการนะครับ คือเราต้องเลือกตัวทำละลายที่เหมาะสมในการสกัดสารที่ต้องการก่อน หลักการก็ที่เหมาะสมเช่น ต้องละลายสารที่ต้องสกัดได้ดี ไม่ทำปฏิกิริยากันเอง สารต้องไม่ทำปฏิกิริยาเองนะ ถ้าต้องการแยกสีตัวทำละลายจะต้องไม่มีสี ถ้าต้องการแยกกลิ่นตัวทำละลายจะต้องไม่มีกลิ่น คือแยกออกมาแล้วมันไม่ไม่ ไม่มีอะไรปนกันก้ำกึ่งนะครับ ไม่มีพิษทำไมล่ะ มันจะลำบากกับเรานะครับ สามารถแยกจากสารที่ที่ต้องการสกัดได้ นี้บอกว่าการสกัดด้วยตัวทำละลายเป็นวิธีที่ใช้อย่างกว้างขวางในอุตสาหกรรมนะครับ แต่ก็ใช้ด้วยวิธีอื่นๆด้วย เช่นการสกัดน้ำมันพืชเพื่อใช้ประกอบอาหารนะครับ มันก็เอาวิธีโดยการอะไรครับนำวัตถุดิบมาจากเมล็ดของพืชนะครับ ได้แก่เมล็ดทานตะวัน ถั่วเหลือง ปาล์มนะครับ สกัดออกมานะครับ แล้วก็มีเฮกเซนเป็นตัวทำละลายนะครับเราเราต้องการเอาน้ำมันออกมา เราก็เลยเอาน้ำมันเป็นตัวทำละลาย หลังสกัดได้เสร็จนะครับ จากนั้นนำไปกรอง เอากากเมล็ดพืชออก แล้วนำสารละลายไปกลั่นแยกลำดับส่วน เพื่อแยกเฮกเซน จะได้น้ำมันพืชนะครับ กลั่นลำดับส่วนเมื่อกี้สอนไปแล้วเนาะ ที่มันมีการละอ่าเป็นชั้นๆออกมาระเหยนั่นเอง จึงจะได้น้ำมันพืชนะครับ นอกจากนี้ใช้ในชีวิตประจำวันเราใช้น้ำสกัดสีและกลิ่นจากใบเตยก็ได้ ก็คือเหมือนเหมือนเช่น เราอยากได้สีจากใบเตยเราทำไงเราก็ใบเตยไปแช่น้ำแล้วก็ทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ใช้เอทานอลนะครับแอลกอฮอล์เนี่ยไปสกัดสมุนไพรมาทำยาดองนะครับ สกัดโสมอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปเนาะอ่ะต่อไป ถัดมาเรื่องถัดมาก็คือ steam distillation การสกัดแบบไอน้ำการกลั่นด้วยไอน้ำนะครับ ในรูปเนี่ยมีหลาย process เลย การกลั่นด้วยไอน้ำก็คืออะไรครับ ก็ใช้สำหรับพวกน้ำมันหอมระเหยออกจากส่วนต่างๆของพืช เช่น กากใบนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นพวกอโรมานั่นเอง เคยได้ยินไหมอโรมานะครับ therapy นะครับ เออ เดี๋ยวนะทำไมมันเขียนไม่ได้อโรมานะครับผม การทำอโรมานะครับ นะ เช่น สกัดน้ำมันหอมระเหยจากใบตะไคร้ ดอกกุหลาบ ผิวมะกรูด ยูคาลิปตัส เห็นไหมมันจะมีกลิ่นหอมนะครับ ซึ่งสารพวกนี้น้ำมันมันต้องไม่ละลายน้ำระเหยได้ง่าย ถ้ามีจุดเดือดต่ำกว่าจะแยกได้ดีกว่าสารที่มีจุดเดือดสูงนะครับ จุดเดือดต่ำแยกได้ดีกว่าอย่างนี้ก็คือใช้ความร้อนนิดนึงมันก็ระเหยละ หลักการในการสกัดคือไอน้ำจะช่วยทำให้น้ำมันหอมระเหยกลายเป็นไอออกมาปนกับไอน้ำแล้วก็ควบแน่นที่อุณหภูมิสูงนะครับ เอ้ยที่อุณหภูมิต่ำกว่าก็คือมันเย็นกว่าจุดเดือดของน้ำมันหอมระเหยนะครับ ซึ่งแน่นอนน้ำมันหอมระเหยต้องไม่ละลายน้ำของเหลวที่กลั่นออกมาก็จะแยกชั้น แล้วเราก็ค่อยไปแยกเอ่อไปใช้อะไรครับกรวยแยกทีหนึ่งนะครับ อย่างเช่นรูปนี้นั่นเองนะ ขออนุญาตเปลี่ยนเป็น pointer ก่อน pointer ตรงไหนเอ่ยนะนี่ นี่ครับ นี่เป็น water ก็คือน้ำนะครับ นี่ก็เป็นไฟนะครับ เราก็ให้ความร้อนเข้าไปปุ๊บเข้าไปนะครับ steam generator นะครับ คือเราต้องการให้มันเกิดเป็นไอน้ำ จากนั้นไอน้ำก็ผ่านตัวนี้มา มาเจอกับหลอดนี้นะครับ หลอดที่สองนะครับ compound to be distilled เนี่ยมันเป็นสารประกอบที่เราสกัดมา เราไม่เชิงสกัด เราอาจจะได้เป็นน้ำปนกับ เอ่อ เป็นสารอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ มันก็คือที่เราต้องการออกมา เช่นพวกน้ำมันหอมระเหยเนี่ย จากนั้นเราทำยังไง เราให้ความร้อนไปอีกนะครับ เราจะเห็นหลอดนี้นะ เราจะเห็นหลอดนี้ จากนั้นมันก็จะระเหยเข้าไป ปื๊ดระเหย ไอตัวเนี้ย มันจะเป็นสิ่งที่ระเหยง่าย พอมันระเหยเสร็จมันก็จะโดนความร้อนเรื่อยๆมันก็ระเหยออกมานะครับ water outlet นะครับ น้ำที่อยู่ในนี้ก็จะออกไปข้างนอก แล้วก็น้ำบางอย่างก็จะระเหยไปพร้อมสารเนี่ย แล้วก็ไหลลงมาปึ๊บตรงนี้ แล้วก็มาอยู่ที่หลอดชมพู่นี้นะฮะ มันจะมาอยู่ที่นี่ จากนั้นเราจะเห็นชัดเจนเลยว่า น้ำมันหอมระเหยที่ไหลออกมาเนี่ย มันเจอกับน้ำ ในนี้อาจจะมีน้ำปนมาด้วยนะครับ แต่มันจะแยกชั้นกัน เพราะเรารู้ว่าน้ำกับ น้ำมันมันไม่อยู่ด้วยกัน มันแยกชั้นกัน จากนั้นเขาก็จะไปอะไรครับ ไปใช้กรวยแยกต่อ นี่ครับ นี่ พอเราได้ของนั้นออกมาปุ๊บ นี่ มันก็จะมีส่วนที่เป็น low density liquid จำไว้ว่าของเหลวอยู่ด้วยกัน อะไรที่ความหนาแน่นน้อยกว่า มันจะลอยอยู่ข้างบน อะไรที่ความหนาแน่นมากกว่าจะอยู่ข้างล่าง ก็นึกภาพอะไรหนักกว่าจะอยู่ข้างล่างนั่นเอง จากนั้นเรามาใส่ที่กรวยแล้วก็กรองด้วยอะไรครับ ปิเปตนะครับ เอาเรามามา พี ที เอฟ อี open close valve ก็คือ valve เนี่ยมากรองที่กรวย จากนั้นเราก็ค่อยหมุนปึ๊บ แล้วก็ให้สีเหลืองหยดลงมาเรื่อยๆ หยดลงมาเรื่อยๆ หยดลงมาจนกระทั่งสีส้มไหลลงมาจนถึงจุดสุด แล้วก็ปิด จบ จากนั้นเราก็สามารถแยกได้แล้วระหว่างน้ำกับอโรมานั่นเองนะครับผม นะนี่ก็จบในเรื่องของการแยกสารนะครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องของเอ่อ ภาพ ทั้งหมดของการของของสรุปของเรื่องวันนี้เนาะว่าในหนังสือเรียนเรามีอะไรบ้างนะครูขอเปลี่ยนสไลด์เราจะได้เห็นในหนังสือเรียนเรานะครับผม ปึ๊บ อ่านะเห็นได้ชัดเจนเนาะ ปึ๊บ อ่ะมาดูอันนี้เขาบอกว่าการนำความรู้เรื่องนี้ไปใช้แยกสารผสมให้เป็นประโยชน์เนี่ยนะครับก็เอาไปบูรณาการกับคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ก็ได้นะครับเป็นสเต็มนั่นแหละที่เขาฮิตกันอย่างเงี้ยในการสร้าง ประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ต่างๆนะครับให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ประเมินผลต่างๆนะครับ เนาะอันนี้ก็คือขึ้นอยู่ว่าจะเอาไปใช้ทำอะไรนะครับคือเขาบอกว่าสารในธรรมชาติเนี่ยที่อยู่ในลักษณะสารผสม ซึ่งไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์โดยตรงได้กับสมบัติที่ต้องการได้จึงต้องนำความรู้เรื่องการแยกสารไปใช้สารที่แยกการใช้สารแยกสารที่ต้องการออกจากสารผสมเพื่อให้เกิดการแยกสารมีคุณภาพนะครับและประสิทธิภาพจึงต้องนำความรู้เรื่องการแยกสารไปบริการกับคณิตศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์อะไรเทคโนโลยีเทคโนโลยีต่างๆนะครับเราผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เริ่มต้นจากอะไรนะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์หนึ่งคือตั้งปัญหานะครับหาความรู้รวบรวมข้อมูลก่อนออกแบบวิธีแก้ปัญหานะครับแล้วก็วางแผนดำเนินการนะครับแล้วสุดท้ายก็จะได้ผลลัพธ์ออกมานั่นเองเนาะอ่ะ ทีนี้ แผนภูมินี้เราก็ดูทั้งหมดว่ามีอะไรบ้างนะครับ การแยกสารผสมนะครับ การระเหยแห้งอย่างที่บอกวิธีการแยกตัวละลายที่มีสถานะเป็นของแข็งออกจากของเหลวปึ๊บให้มันระเหยออกไป การตกผลึกนะครับ ก็คือเมื่อของแข็งละลายอยู่ในของเหลวนะครับ อุณหภูมิสูง แล้วพอเราตั้งอุณหภูมิลดลง มันก็จะเกิดเป็นผลึกออกมาเป็นคริสตัลนะครับ crystallization นะครับ การแยกตกผลึกทำยังไงก่อนอันดับหนึ่งคือเตรียมสารละลายที่อุณหภูมิสูง แล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆ จากนั้น สารที่มีความสามารถในการละลายน้อยกว่าจะแยกเป็นผลึกก่อนเมื่อน้ำระเหยออกไปนะครับ การกลั่นลำดับส่วนไอ้การกลั่นธรรมดาก่อนก็คือแยกของเหลวจากสารละลายนะครับ ที่ตัวละลายมีจุดเดือดสูงกว่าตัวละลายมากๆนะครับ เช่นเกลือกับน้ำจำไว้เลยการกลั่นแบบธรรมดา การระเหยแห้งก็น้ำเกลือ การกลั่นแบบธรรมดาก็น้ำเกลือแต่แยกกันนะครับ การกลั่นการสกัดด้วยตัวทำละลายนะครับ ก็ใช้กรณีของอะไรนะ ที่เป็นพวกน้ำมันหอมระเหยอโรมาอะไรต่างๆนะครับโครมาโทกราฟีจำไว้อ่ะครูลืมสอนรากศัพท์โครมาโทกราฟีโครหรือโครมเนี่ย C H R O M E แปลว่าสี ดังนั้นโครมาโทกราฟีมันเป็นการแยกสีนั่นเองนะครับอ่ะเราลองมาดูซิโครมาโทกราฟีนะครับย้อนดูสไลด์โครมาโทกราฟี ไหนปึ๊บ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 นะแตกศัพท์นะ แตกศัพท์นิดหนึ่งนะครับโครมาโทกราฟีนะครับ อืม อืมโครม เห็นโครมเนี่ยแปลว่าสี กราฟก็เป็นภาพ นะครับทำอะไรครับ เป็นแผนมันแยกออกมาจากกัน เห็นภาพชัดเจนเลยนะครับทำสีให้มันแยกออกจากกันก็คือโครมาโทกราฟีนะครับผม เนาะอ่ะไม่มีอะไรมากนะครับ เออเนาะดังนั้นก็ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนกลับไปทบทวนความรู้เรื่องของการแยกสารผสมนะครับ แล้วก็ เออไปลองทำแบบฝึกหัดกันดู แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยครูบูก็จะมาสอนเรื่องของสารละลายอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะอ่ะอย่าลืมไปทวนเรื่องของอะไรครับ rate of flow นะครับคำนวณในบทนี้ก็มีแค่เรื่องของ rate of flow ต่อไปก็เรื่องของสารละลายก็คือแยกองค์ประกอบของสารละลายนั่นเองนะครับยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจเรียนแล้วก็ เอ่อวันนี้ครูบูขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะครับนะฮะอ่า สวัสดีครับ